เตือนภัยบัตรคนจน ทำแบบนี้เงินหายเกลี้ยง รูดซื้อสินค้าไม่ได้ ล่าสุดมีกลุ่มชาวบ้านที่เงินหายจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รูดซื้อสินค้าไม่ได้อีกแล้ว ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมที่ผ่านมาคลังจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้ลงพื้นที่เข้าตรวจสอบ ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหลายสิบคนถูกดูดเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่สามารถซื้อสินค้าได้ ถูกดูดเงินออกไปหมดเลย ได้มีการสอบถามกลุ่มชาวบ้านก็ได้ทราบว่าเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ได้มีพ่อค้าแม่ค้าได้นำปุ๋ยมาจำหน่ายในหมู่บ้าน ซึ่งเป็นพ่อค้าแม่ค้าต่างถิ่น โดยพ่อค้าได้เรียกบัตรประชาชนของผู้ที่มาซื้อปุ๋ย และก็จดหมายเลขบัตรไป จนกระทั่งในเดือนธันวาคม ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้นำบัตรไปกดซื้อสินค้าตามปกติ ปรากฏว่าเงินในบัญชีสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเหลือศูนย์บาท เมื่อโทรไปเช็คกับคอลเซ็นเตอร์ของสวัสดิการแห่งรัฐปรากฏว่าถูกร้านค้าใช้สิทธิ์ส่วนนี้ไปแล้ว และถูกนำไปใช้ในพื้นที่ต่างจังหวัดที่ไม่ใช่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ถูกใช้สิทธิ์ในร้านค้าพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ โดยคลังแม่ฮ่องสอนได้บอกว่าจะตรวจสอบกับทางธนาคารกรุงไทยและสอบถามคอลเซ็นเตอร์กระทรวงการคลัง เพื่อให้ทราบข้อมูลอื่นๆ อีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผู้มีสิทธิ์ทราบต่อไป ส่วนพาณิชย์จังหวัดจะตรวจสอบกับร้านค้าดังกล่าวที่มีการนำบัตรไปใช้ด้วย ไม่เว้นแม้กระทั่งค่าเดินทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ถูกดึงออกไปใช้หมดเลย เพราะฉะนั้นอย่านำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปฝากไว้กับร้านค้า ฝากรหัสไว้ด้วย เจอมิจฉาชีพวงเงินก็หายหมดเกลี้ยง